เดี๋ยววันนี้จะเล่าเรื่องคนขายปลาช่อนให้ฟัง คุณมณีนี่เป็นคนเมืองกาญ มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับญาติของแกคนหนึ่งมีศักดิ์เป็นป้าชื่อป้ายิ้มป้ายิ้มนี่มีอาชีพเป็นแม่ค้าขายปลาช่อนในตลาดสด คุณมณีจำได้ว่าป้าเนี่ยขายมาตั้งแต่คุณมณีเนี่ยยังไม่เกิดจนแกอายุสามสิบสองแล้ว แกก็ยังขายอยู่แล้วก็เพิ่งมาเลิกเมื่อไม่กี่ปีนี้เอง ในทุกๆวันป้ายิ้มจะต้องเดินทางมาจากหนองขาวไปตลาดท่ามะกาเพราะว่าที่นั่นเป็นแหล่งทำมาหากินของแก จะมีเจ้าประจำที่ ค้าปลานำปลาช่อนมาส่งให้ถึงที่ส่วนแกก็จะมีหน้าที่ชั่งกิโลขาย แต่ถ้าหากว่าลูกค้าต้องการให้แกทำแกก็ทำให้ คุณมณีกะคร่าวๆวันหนึ่งป้ายิ้มต้องทุบหัวปลาไม่ต่ำกว่าร้อยตัว แล้วก็เป็นอย่างนี้มาอย่างน้อยก็สี่สิบปีหรืออาจจะมากกว่านั้น เพราะว่าก่อนหน้าที่แกจะเลิกนี่แกอายุถึงหกสิบหกปี ป้ายิ้มเป็นแม่ค้าขายปลาที่มีลูกค้าขาประจำเยอะไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะแกขายมานานแล้วแล้วนอกจากนี้แกยังมีบุคลิกที่ยิ้มแย้มแจ่มใสสมชื่อ ทำให้แก คือคนซื้อในชอบพอแกมากถึงขนาดลูกค้าสั่งซื้อได้โดยไม่ต้องมาดูปลาด้วยตัวเอง เพียงแค่ฝากคนอื่นมาบอกว่าเป็นเจ้าไหนรายไหนต้องการปลายังไงอ่าขนาดกี่ตัวกิโลหรือว่าตัวละกี่กิโลกรัมนี่ บอกมาเหอะป้ายิ้มจะจัดการให้โดยไม่มีการกลับมาต่อว่า ด้วยคุณสมบัติที่ซื่อสัตย์ต่ออาชีพและทำมานานแล้วเนี่ยก็ทำให้ป้ายิ้มจัดเป็นแม่ค้าคนหนึ่งที่มีฐานะค่อนข้างมั่นคง หากจะประมาณป้ายิ้มต้องมีรายได้วันหนึ่งไม่ต่ำกว่าพันบาททำมาตั้งหลายสิบปี ชาวบ้านร้านค้าแอบซุบซิบว่าแกต้องมีเงินเก็บหลายล้าน ยิ่งสามีแกตายตั้งแต่ป้ายิ้มยังเป็นสาวแกก็ไม่คิดจะมีสามีใหม่ ยังครองตัวเป็นม่ายเลี้ยงลูกสาวสองคนกับลูกชายอีกคนหนึ่งอ่า จนกระทั่งทุกวันนี้ลูกเต้าแกได้ดิบได้ดีกันไปหมดแล้วลูกสาวคนโตแต่งงานไปกับเจ้าของบริษัทส่งออกเกี่ยวกับเสื้อผ้า กลับบ้านมาแต่ละทีก็ขี่รถเบนซ์มาทุกครั้ง ส่วนลูกสาวคนรองเป็นอาจารย์สอนที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งรายนี้ไม่ยอมแต่งงาน ทุกคนก็ คาดว่าอาจจะครองตัวเป็นสาวแก่ไปอีกนานส่วนลูกชายคนเล็กเรียนจบแล้ว แล้วสอบกอพอติดทุกวันนี้ก็รับราชการสังกัดกระทรวงพาณิชย์ การประสบความสำเร็จของลูกเต้าป้ายิ้มแรกๆทุกคนก็คิดว่าแกคงจะเลิกขายปลา เพราะว่าไม่มีความจำเป็นอะไรจะต้องทำอีกต่อไปเพราะลูกทุกคนก็น่าจะมีความก้าวหน้าในอาชีพก็เลี้ยงแกได้อยู่แล้ว แต่ป้ายิ้มแกก็ให้เหตุผลว่าแกไม่อยากอยู่ว่างๆบอกว่าถ้าไม่ได้ทำอะไรมันยิ่งเครียดใหญ่ก็เลยยึดอาชีพนี้มาไม่ยอมเลิก มาเมื่อสามปีก่อนป้ายิ้มตัดสินใจเลิกขายปลาอย่างเด็ดขาดเพราะว่าอยู่ๆแกก็นึกขึ้นมาว่าแกทุบหัวปลาช่อนมามากมายเหลือเกิน แกคงกลัวว่าบาปกรรมจะติดตัวไประยะหลังแกก็เข้าวัดทำบุญอยู่เสมอไม่ได้ขาดโดยเฉพาะถ้าเป็นวันพระนี่ แกจะนุ่งขาวห่มขาวถือศีลค้างคืนที่วัดเหมือนกับชาวบ้านอีกหลายคนรุ่นรุ่นเดียวกับแกแหละ รวมทั้งแม่ของ คุณมณีที่เล่าเรื่องนี้ด้วย ป้ายิ้มเข้าวัดทำบุญต่อเนื่องมาได้สักแปดเดือนก็เกิดป่วยขึ้นมา อ่า เขาบอกว่าแกเป็นโรคปวดหัว บางครั้งก็มีอาการแบบไมเกรนคือปวดหัวข้างเดียว บางครั้งก็ปวดทั้งหัวเลย จัดว่าเป็นโรคที่ทรมานอยู่พอสมควรจนช่วงหลังๆแม่คุณมณีต้องไปนอนเป็นเพื่อนแกอยู่เสมอกลัวว่าเวลากลางค่ำกลางคืนแกจะเจ็บป่วยขึ้นมา หลังจากลูกๆของป้ายิ้มได้ข่าวอาการป่วยของแม่ก็พากันมาเยี่ยม คุณมณีเห็นก็ปลื้มใจแทนแกเพราะว่าลูกทุกคนมีสง่าราศีแสดงความรักต่อแกเป็นอย่างมาก จนแกหายปวดหัวขึ้นมาทันทีแต่ลูกๆก็ไม่วางใจพาแกไปตรวจที่กรุงเทพอย่างละเอียด ป้ายิ้มหายไปนานทิ้งบ้านให้อยู่ในความดูแลของแม่คุณมณีแต่ว่าไปแล้วก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรมากเพราะทรัพย์สมบัติส่วนใหญ่แกฝากไว้ที่ธนาคาร โดยเฉพาะเงินสดกับเพชรทองเนี่ยของในบ้านก็เลยมีแต่แค่ตู้เตียงอะไรพวกนี้ ยิ่งบ้านอยู่ติดกันกับบ้านแม่คุณมณีก็เลยไม่ต้องห่วงอะไรมาก แต่แม่ก็เป็นห่วงป้ายิ้มโทรศัพท์ไปถามข่าวที่กรุงเทพก็ไม่ค่อยได้เรื่องได้ราวไม่แน่ใจว่าแกพักบ้านไหน แล้วพอโทรไปลูกๆป้ายิ้มแต่ละคนก็ไม่อยู่ แม่คุณมณีก็ได้แต่ภาวนาให้แกหายเจ็บหายป่วยในเร็ววันป้ายิ้มเข้าไปอยู่กรุงเทพประมาณสามเดือนลูกๆก็พากลับมา การกลับมาคราวนี้ทุกคนถึงก็ตะลึงเพราะว่าป้ายิ้มแกผอมไปมาก แล้วก็ บนศีรษะแกเนี่ยยังต้องโกน อ่า ไม่มี เส้นผมเหลืออยู่ ลูกสาว ป้ายิ้ม กระซิบกับแม่คุณมณีหลังจากพาแกขึ้นไปพักในห้องพักแล้วก็บอกว่า แม่เป็นมะเร็งนะน้าแย้ม แม่คุณมณีนี่ตกใจมากมือไม้สั่นเลยเป็นไปได้ยังไงอะตอนไปก็ยังไม่เท่าไหร่อะ มันทำยังไงถึงได้กลับมาสภาพนี้ล่ะฮะ น้ำเสียงของแม่คุณมณีเนี่ยฟังเหมือนไม่ค่อยพอใจที่ลูกๆไปยิ้มนำ พี่สาวตัวเองคือพี่สาวแม่คุณมณีเนี่ยไปรักษายังไงจึงทำให้อาการทรุดลง ลูกๆทุกคนของป้ายิ้มปกติก็เกรงใจพี่ป้าน้าอาอยู่แล้ว พอได้ยินแม่ถามขึ้นอย่างนั้นก็อึกอักอ่าก็อธิบายถึงที่ไปที่มา คือตอนที่พวกหนูมาพาแม่ไปนะจริงๆแล้วอาการของแม่ไม่ดีเลย หมอบอกว่าแม่มีเนื้องอกซึ่งเป็นเนื้อร้ายที่สมองพูดง่ายๆก็คือมะเร็งนั่นแหละ เนื้อร้ายนี่มันเกิดขึ้นมานานแล้วแต่แม่ไม่รู้ตัวพอปวดหัวก็กินยาธรรมดาธรรมดาก็เลยไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันแน่ มารู้อีกทีก็เมื่อเนื้อร้ายนี่มันขยายตัวเต็มที่แล้ว คุณหมอที่สถาบันมะเร็งเขาหาวิธีรักษาอยู่หลายวิธี ในที่สุดก็ตกลงจะฉายรังสี อ่าพอฉายแสงแล้วก็จะต้องเกิดอาการข้างเคียงอย่างนี้คือกินไม่ค่อยได้ต้องดื่มน้ำผลไม้บ่อยๆอาหารก็ต้องกินอาหารอ่อนอาการที่น้าเห็นก็เลยดูแย่อย่างนี้แหละ ลูกสาว ป้ายิ้มอธิบายจนแม่คุณมณีเข้าใจ แม่ก็ยังห่วงพี่สาวอยู่นะแล้วอาการพี่ยิ้มเนี่ยมันจะหายหรือเปล่าวะลูกเอ้ย ก็ยังไม่แน่หรอกนะถ้าไม่หายก็ต้องควบคุมไม่ให้เนื้อร้ายมันขยาย ตอบอย่างเงี้ยนะไม่เข้าใจหรอกอยากจะรู้ว่าที่เอาพี่ยิ้มกลับมานี่จะให้มาตายที่บ้านหรือยังไง ไม่ใช่อย่างนั้นนะอย่าเข้าใจผิดสิถ้าแม่ยังอยู่กรุงเทพเนี่ยจะทำให้อาการมันทรุดตลอดเพราะว่า แม่ไม่ชอบกรุงเทพแกบ่นว่าอึดอัดแล้วที่สำคัญแกไม่ชินกับสภาพคับแคบของบ้านช่องทางโน้น ถ้ายังอยู่ที่โน่นต่อไปก็จะยิ่งทำให้แม่อาการทรุดหนักขึ้น แม่คุณมณีเข้าใจชัดเจนแต่ก็น้ำตาซึมเพราะสงสารพี่สาว น้าไม่ต้องเป็นห่วงนะหนูลาพักร้อนมาเฝ้าแม่ช่วงอาทิตย์นี้ หลังจากนั้นดูอาการแม่แล้วค่อยว่ากันอีกที เมื่อแม่คุณมณี พร้อมกับญาติคนอื่นๆขึ้นไปดูอาการป้ายิ้มข้างบนก็รู้สึกใจคอไม่ดีเพราะว่าแกซูบซีดไปมากผิดกับตอนที่ไปเหมือนฟ้ากระดินเลย แต่ว่าก็ยังมองมาที่ทุกคนแล้วพยายามจะพูดแต่รู้สึกเจ็บคอ ลูกสาวบอกว่าเป็นเป็นเพราะผลข้างเคียงจากการใช้รังสีของคุณหมอ แม่ถึงกับร้องไห้พานให้คุณมณีกับญาติที่เป็นผู้หญิงร้องตามไปด้วย คุณมณีมานั่งคิดว่าคนเรานี่ก็แปลกทำงานมาตลอดชีวิตพอจะได้พักผ่อนในยามแก่ชรา ก็ต้องมาเกิดโรคภัยจนมีสภาพเป็นอย่างนี้เรียกว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วก็ต้องอยู่ในความดูแลของคนอื่นอย่างใกล้ชิดอีกด้วย คิดขึ้นมาก็ใจหาย แล้วก็ยิ่งน่าใจหายใหญ่สำหรับบางคนที่ไม่มีทุนรอนต่อการรักษาอย่างป้ายิ้มหากครอบครัวแกมีฐานะยากจนนี่ไม่รู้จะหาเงินค่ายาค่าหมอที่ไหนมา คิดแล้วก็พานหดหู่อ่า แล้วอย่างคุณมณีเองก็ต้องปรับระบบชีวิตใหม่ต้องคิดหาวิธีเก็บเงินไว้ส่วนหนึ่งแม้ว่าจะเก็บยากเหลือเกิน เพราะไม่อย่างนั้นถึงคราวเจ็บไข้นี่ใครจะมารักษาเรา หลังจากป้ายิ้มกลับมาอยู่บ้านได้สองสามวัน แม่ก็ปลีกเวลาไปทำบุญแล้วก็ถือโอกาสเล่าอาการป่วยของป้ายิ้มให้หลวงพ่อฟัง แม่บอกว่าหลวงพ่อหลับตาสักพักก็บอกกับแม่บอกว่า เป็นเพราะเจ้ากรรมนายเวรที่ป้ายิ้มทำไว้กับเขาทั้งอดีตและปัจจุบัน ทุกคนก็มานั่งคิดกันก็เห็นว่าอาชีพป้ายิ้มในชาตินี้นั่นแหละที่น่าจะเป็นเวรกรรมเพราะคิดคร่าวๆว่าแกทุบปลาวันละร้อยตัว เดือนหนึ่งสามพันตัวแกค้าขายอย่างนี้มาสี่สิบปีเท่ากับทุบหัวปลาไปแล้วเป็นล้านตัว คิดขึ้นมาก็รู้สึกใจคอไม่ดีเหมือนกันแต่คิดอีกทีมันเป็นอาชีพและไม่ทำแล้วจะทำยังไง เมื่อครบกำหนดหนึ่งสัปดาห์ลูกสาวคนรองต้องกลับไปทำงานแต่อาการป้ายิ้มก็ยังเป็นเหมือนวันก่อนๆแม่ก็เลยบอกให้กลับไปก่อนส่วนทางนี้แกจะรับอาสาดูแลให้เอง ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่ายังไงป้ายิ้มก็เป็นพี่สาวของแม่ แล้วก็เห็นว่าไม่ใช่เรื่องเหลือบากว่าแรง ลูกสาวป้ายิ้มก็เลยจำใจต้องกลับ แต่ว่า ทุกๆคนก็รู้ว่าลูกๆป้ายิ้มเนี่ยเป็นคนขี้เกรงใจอ่ายิ่งเรื่องนี้เป็นภาระของพวกเขาโดยตรงเพราะเขาเป็นลูกด้วยแล้วเขายิ่งไม่อยากจะรบกวน แต่ในเมื่อ เป็นผลดีกับแม่ตัวเองเกรงใจยังไงก็ต้องยอมโดยจะกลับมาทุกอาทิตย์อ่า มาถึงที่บ้านก็วันศุกร์แล้วกลับไปก็เช้ามืดวันจันทร์ แม่บอกกับคุณมณีว่าอาการป้ายิ้มไม่น่าจะรอดเพียงแต่เวลานี้ยังไม่ถึงที่สุดแต่หากกำเริบขึ้นมาป้ายิ้มก็จะทรมานถึงขนาดใช้มือบีบศีรษะอย่างแรงส่วนหน้าตาก็บิดเบี้ยวแสดงอาการเจ็บปวดเหลือประมาณ หนักเข้าแม่ก็ไม่รู้จะทำยังไง พออาการทุเลาก็อ่านหนังสือธรรมะให้ป้ายิ้มฟัง ส่วนคุณมณีถ้าว่างก็จะมาอ่านให้ดูเหมือนว่า อืม เรื่องธรรมะนี่เป็นความจำเป็นป้ายิ้มจะจะพอใจมาก แม่กับคุณมณีก็ผลัดกันทำอย่างนั้นมาได้สักสี่เดือน ถ้าหากเป็นวันหยุดลูกสาวลูกชายป้ายิ้มมาก็จะมาช่วยอ่านเพราะว่าพวกเขารู้ ว่า อ่านหนังสือธรรมะให้ฟังแล้วป้ายิ้มจะอารมณ์ดีไม่มีอาการปวดหัวให้เห็นด้วยพวกลูกๆแกก็ทำตาม ทั้งที่แปลกใจ เมื่อถึงกำหนดลูกๆแกจะพาป้ายิ้มกลับไปกรุงเทพไปฉายรังสี พอกลับมาแกจะมีอาการเหมือนกับโคม่าทุกครั้งจนครั้งหลังๆป้ายิ้มก็บอกกับลูกของแกว่าถ้าจะตายก็ให้ตายไม่อยากทรมานเพราะการฉายแสง และแกยืนยันว่าจะไม่ไปรักษาอีก ต่อมาเมื่อถึงกำหนดป้ายิ้มก็ยังไม่ยอมไปเหมือนเดิมจนลูกๆก็ไม่รู้จะทำยังไง ส่วนแม่คุณมณีกับตัวคุณมณียังคงเป็นกำลังใจให้ป้ายิ้มด้วยวิธีเดิมคืออ่านหนังสือธรรมะให้ฟังทุกวัน ยิ่งระยะหลังๆแกไม่ต้องเดินทางเข้ากรุงเทพด้วยแล้วก็ทำให้ความต่อเนื่อง อที่ ได้ฟังธรรมะแบบไม่ขาดตอน จนกลายเป็นว่าทั้งที่บ้านของ คุณมณีและบ้านป้ายิ้มมีหนังสือธรรมะเต็มไปหมดเพราะว่าส่วนหนึ่งจะขอยืมมาจากวัดส่วนอีกส่วนหนึ่งลูกๆแกก็ซื้อมาจากกรุงเทพ ยิ่งฟังธรรมะมากขึ้นป้ายิ้มก็มีความสุขมากขึ้นจนหนึ่งปีผ่านไป อาการปวดหัวหายไป ผิวพรรณเริ่มมีสีเลือดมากขึ้นแต่ว่าการเดินต้องใช้ไม้เท้าช่วย วันหนึ่งป้ายิ้มก็ให้ คุณมณีเนี่ยไปเบิกเงินที่ธนาคารมาให้ล้านหนึ่ง แม่แล้วก็คุณมณีตกใจมากว่าป้ายิ้มจะเอาเงินไปทำอะไรมากมายขนาดนั้นแล้วแกก็ไม่ได้อธิบายอะไรให้ฟังนัก แม้ว่าแม่กับคุณมณีจะถามซ้ำว่าให้เบิกเงินล้านบาทเหรอ หรือว่าแสนหนึ่ง แกก็ พยักหน้า อ่า ล้านหนึ่ง แกว่างั้น คุณมณีก็ไปเบิกมาตามที่แกต้องการแล้วก็ขอแรงให้เจ้าหน้าที่ธนาคารซึ่งรู้จักกันอยู่แล้วนำเงินมาส่งให้ถึงบ้าน เพราะว่าเงินเยอะขนาดนั้น คุณมณีบอกตรงๆว่าไม่กล้าถือมาคนเดียว จากนั้นป้ายิ้มก็ให้แม่คุณมณีและตัวคุณมณีพาไปที่วัด นำเงินไปถวายหลวงพ่อเป็นจำนวนเงินห้าแสนบาท เพื่อสร้างศาลาตามเจตนารมณ์ทางวัด พอกลับมาถึงบ้าน ป้าก็ส่งเงินที่เหลืออีกห้าแสน ให้แม่ บอกว่าให้ทั้งแม่ให้ทั้งคุณมณี บอกว่า เพราะดูแลแกมาตลอด แม่ก็ไม่รับบอกไม่ได้หวังอะไรนี่ ที่ช่วยไม่ได้หวังเอาตังก็พี่สาวตัวเองไม่ช่วยจะช่วย ใครอ่ะ แกก็ยืนกราน ยังไงแกก็ไม่ยอมแม่ก็เลยต้องรับไว้ ไม่กี่วันลูกๆของป้ายิ้มเดินทางมาเยี่ยม แม่ก็นำเงินห้าแสนบาทเนี่ยคืนให้ลูกสาวแก แม่บอกว่าป้ายิ้มอาจจะให้เพราะหลงลืมแล้วก็ไม่มีสติพอแล้วก็อีกอย่างสิ่งที่แม่ทำ กับที่มณีทำเนี่ยไม่ได้มุ่งหวังอะไร แต่ลูกสาวลูกชายป้ายิ้มยืนยันว่าที่แม่ให้น่ะเป็นเจตนาที่แท้จริง และพวกเขาก็ยินดี ที่แม่เขาให้กับแม่คุณมณี นะ คือทั้งแม่แล้วก็คุณมณีเนี่ยจะว่าไปแล้วไม่ได้มีฐานะดีแต่ว่าอยู่กันได้อย่างไม่เดือดร้อน นะ อันนี้คงจะเป็นเพราะป้าแกไม่รู้จะตอบแทนน้ำใจยังไงแกก็เลยให้เงินแทน เวลานี้ เวลาผ่านมาหลายปีแล้วป้ายิ้มเดินได้ด้วยตัวเอง แต่ก็ยังคงใช้ไม้เท้าอยู่บางพูดจารู้เรื่องสติสัมปชัญญะดีทุกประการ แล้วก็ยังคงอาศัยอยู่ในบ้านของแกหลังเก่า งานหลักของแกจะเป็นงานหลักของแม่ ของคุณมณีเช่นเดียวกันก็คือทำบุญถือศีลทำสมาธิ ส่วนคุณมณีก็ยังคงอยู่ที่บ้านแล้วก็รับงานเย็บผ้าสอยผ้าจากข้างนอกมาทำลูกๆของป้ายิ้มทุกคนยืนยันไว้ก่อนหน้านี้ว่า ให้คุณมณีคอยดูแลผู้ชราทั้งสองนี้อย่างเดียวไม่ต้องทำงาน แล้วเขาจะมีค่าใช้จ่ายให้ แต่ว่าคุณมณีก็ไม่รู้จะรับยังไงเพราะไม่คิดว่าจะต้องมารับจ้างทำไอ้เรื่องแบบนี้เพราะ เป็นเรื่องของจริยธรรม คุณธรรมความกตัญญู ซึ่งมันมีอยู่ในตัวแล้ว ถึงจะไปจ้าง ไปใช้เงินยังไง มันก็ไม่มีความหมาย คุณมณีบอกว่าที่นำเรื่องนี้มาบอกเล่าก็เพื่อต้องการให้ทุกท่านทราบว่าธรรมะนี่เป็นกำลังใจได้ดีที่สุด แม้ว่าคนเราจะทำบาปอะไรมา แต่เมื่อมีความศรัทธาในธรรมะมากพอ ที่สุดแล้วเนี่ย ธรรมะจะช่วยเรา อย่างกรณีของป้ายิ้มของคุณมณีเนี่ยครับ ตามชนบทต่างจังหวัดนั้นประเพณีการทำบุญก็มักจะคล้ายคลึงกันไม่ว่าจะเป็นงานบวชนาคแต่งงานทำบุญบ้านขึ้นบ้านใหม่ แม้กระทั่งงานศพ วันแรกของงานมักจะเรียกกันว่าวันสุกดิบอันนี้เป็นวันจัดเตรียมภาชนะผักหญ้าเนื้อหมูไก่ปลาที่จะนำมาเป็นอาหารถวายพระแล้วก็เลี้ยงแขกที่มาช่วยงาน ส่วนมากผู้คนในชนบทนี่ มักจะอยู่ต่างหัวเมืองการเดินทางเพื่อจะซื้อหาสรรพสิ่งของนั้นไม่สะดวกสบายเพราะว่าถนนหนทางเส้นทางคมนาคมไม่เจริญเหมือนกับปัจจุบันนี้ ในสิงห์นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เกิดในชนบทห่างไกลจากตัวเมืองห่างทางรถ ในสมัยที่ในสิงห์ยังเป็นเด็กจะเข้าเมืองแต่ละทีนี่ต้องใช้เรือพายไปตามแม่น้ำลำคลอง พออายุได้ แปดเก้า ขวบญาติผู้หญิงก็จัดให้มีงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ วันแรกของงานคือวันศุกร์ดิบหลังจากที่สิงห์กลับจากโรงเรียนก็ไปในงานที่ว่าด้วย ญาติ บ้านญาติที่จัดงานเนี่ยอยู่ไม่ห่างจากบ้านของสิงห์เท่าไหร่นัก แต่สาเหตุใหญ่ไม่ได้ไปช่วยงานช่วยเงินนะต้องการจะไปเจอเพื่อนฝูงรุ่นเดียวกันที่อยู่ในหมู่บ้านซึ่งต่างก็ตามผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ปกครองของตัวไปช่วยทำของที่บ้านงานเป็นที่สนุกสนาน แล้วในบรรดาอาหารที่จัดเตรียมไว้ตั้งแต่ตอนเย็นก็มีปลาช่อนสดที่แม่ครัวจะนำไปต้มยำทำแกงยังไงเนี่ย สิงห์ก็ไม่รู้หรอก การจัดหาปลาเพื่อจะทำอาหารในสมัยนั้นทางเจ้าภาพจะจัดซื้อหาปลาช่อนเป็นๆจับขังไว้ในลังไม้เป็นจำนวนมาก เพื่อที่จะให้เพียงพอแล้วไม่ต้องไปวิ่งเต้นไปซื้อหาหลายวัน พอถึงรายการที่จะต้องนำปลาช่อนเป็นๆที่ขังเอาไว้ในลังออกมาแม่ครัวส่วนใหญ่ซึ่งเป็นผู้หญิง หลายคนก็ใจอ่อนสมเพชใจไม่แข็งพอก็เรียกบรรดาพวกเด็กๆซึ่งกำลังวิ่งไล่วิ่งเล่นกันอยู่ใกล้ๆนั้นนะรวมทั้งสิงห์ด้วย จากนั้นก็มอบให้เด็กเป็นมือสังหาร บรรดาเด็กต่างก็ช่วยกันทุบคนละตุบสองตุบเป็นที่สนุกสนานไม่ได้คิดถึงบาปบุญคุณโทษแต่ประการใดก็ยังเด็กอยู่ เย็นนั้นเฉพาะ สิงห์คนเดียวนี่ทุบหัวปลาช่อนตั้งหลายตัวเกือบสิบตัว วันรุ่งขึ้นสิงห์เดินไปโรงเรียนตามปกติ ทางจากบ้านไปโรงเรียนจะต้องเดินไปตามร่องสวนมะพร้าวระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตร พอเลิกเรียนในตอนเย็นสิงห์ก็เดินกลับบ้านคนเดียว ทางกลับก็เป็นสวนมะพร้าวเหมือนเคยอยู่ติดกับลำปะโดงปกติมีน้ำขึ้นวันละสองครั้ง เวลาน้ำขึ้น ในลำประโดงนี่จะมีน้ำเต็ม แต่เวลาน้ำลงจะแห้ง ตอนแห้งก็จะเหลือน้ำอยู่บ้างเล็กน้อย ในขณะที่สิงห์เดินกลับบ้านเหลือระยะทางอีกประมาณสักห้าร้อยเมตรจะถึงบ้านอยู่แล้ว ก็เกิดความรู้สึกวูบดับลงฉับพลัน มัน มันเหมือนกับ ทีวีดับตอนไฟดับอย่างนั้นนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมืดสนิทไม่รู้สึกตัว ตอนนั้นสิงห์ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นวูบหนึ่งที่จิตดับลงจะเป็นระยะเวลานานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ประสาทความรู้สึกทุกส่วนก็ชะงักงันจำอะไรไม่ได้เลยแม้แต่วินาทีสุดท้ายที่วูบไป มารู้สึกตัวอีกทีก็ต่อเมื่อมานอนอยู่บนบ้านเรียบร้อยแล้วมีอาการปวดมึนหัวอย่างหนักอึ้งมันปวดระบมร้าวไปหมด บรรดาญาติพี่น้องเห็นสิงห์ฟื้นคืนสติต่างก็พากันดีใจ ที่สิงห์ยังมีชีวิตอยู่พอฟื้นเรื่องราวอันเป็นความลับตอนที่วูบก็ถูกเปิดเผยนะ เหตุการณ์เป็นว่าขณะที่สิงห์เนี่ยจวนจะถึงบ้านอยู่แล้ว ลูกมะพร้าวห้าวแก่จัดจนแห้งเป็นสีน้ำตาลเนี่ยหล่นลงมาโดนหัวสิงห์พอดีเหมือนกับจงใจ ตัวสิงห์เนี่ยล้มลงหมดสติอยู่ในลำลำคลองนะ แล้วกระเป๋าหนังสือตกอยู่บนถนนจนกระทั่งตอนเย็นก็มีญาติเดินไปเจอเขาก็อุ้มมาส่งที่บ้านปฐมพยาบาลจนกระทั่งฟื้นคืนสติขึ้นมา โชคยังดีที่ว่าในขณะที่ล้มลงไปในลำประโดงเนี่ยเป็นเวลาน้ำแห้ง ไม่อย่างนั้นก็คงจะจมน้ำตายไปแล้วแล้วคงไม่มีโอกาสได้มาเล่าเรื่อง ให้ใครฟังทั้งนั้น จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคราวนั้นก็ทำให้สิงห์หวนคิดได้ทันทีว่านี่คือผลกรรม ที่เขาได้ทุบหัวปลาช่อนที่บ้านงานเนี่ย ตามมาสนองได้อย่างรวดเร็วทันตาเห็นอ่าแบบชนิด มีดต่อมีดฟันต่อฟันเลยฉับไวเหลือเกินอ่าชัดเร็วอ่านี่แหละกรรมเวรมีจริง สิงห์ก็เลยเลิกฆ่าสัตว์ตัดชีวิตสรรพสัตว์ว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้ไม่ลืมแล้วก็ลืมไม่ลงอ่า ครับ นั่นก็เป็นเรื่องเวรเรื่องกรรมอีกเรื่องหนึ่งที่นำมาเสนอ วันนี้ครับ